เอาเอาของง่ายๆพี่ฮะ คือที่เราทราบ อริยสัจสี่เนี่ย ก็มีสี่อย่าง มีทุกข์ แล้วก็สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็ มีมรรค แล้วเขาก็จะเดินทางไปที่นิโรธ ก็มีสี่อย่าง ทีนี้ผมอยากทราบว่า ทุกข์ ทุกข์นี่มีจริงใช่ไหมครับพี่ครับ
แล้วเป็นหมอจะตอบว่าอะไรอ่ะ
ครับ ก็ หลวงพี่ก็ต้องตอบว่าจริง ทีนี้ ทีนี้ผมอยากทราบพี่ครับ สุขนั่นก็มีจริงใช่ไหมครับ
ก็จริง
จริงแล้วทำไมพระองค์จึงพูดแต่ทุกข์อย่างเดียวฝ่ายทุกข์อย่างเดียวทำไมไม่บอกสุขมั่งฮะ
ก็คนเห็น ความสุขมันยังยาก มันเห็นทุกข์ก่อนสุขไง ความทุกข์มันพูดแล้วยังไงมันก็เห็นง่าย แต่พูดถึงความสุขบางคนเขาก็มองไม่เห็นว่านี่คือความสุขของเขาจริงหรือ อะไรว่าถ้าฉันบอกว่า ความสงบคือความสุขอย่างยิ่ง ที่เห็นไหมล่ะ มันไม่เห็นนี่หรอกนะแต่มันมี
อืม
สงบในโลกีก็มี สงบในโลกุตระก็มี
ครับ
ถูกไหมล่ะนะ แต่ไอ้ความทุกข์อะยังไงเสียเราพูดเขาก็ไม่เถียงเรา นี่มันเป็นเรื่องที่พูดแล้วก็เห็นง่าย เขาสามารถจะตอบ กับเราได้ว่าเห็นแล้วพระพุทธเจ้าข้า และถ้ายึดถือความไม่แน่นอนเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเขาก็บอกเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า นี่เป็นต้น ก็ต้องมี เห็นทุกข์ง่ายกว่าเห็นความสุขไง
ทีนี้พระองค์บอกว่า เหตุแห่งทุกข์ เพราะ ตัณหา ตัณหาทั้งสามเนี่ย กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เอ๊ะ ถ้าเรามีความอยากมันก็เป็น ก็มาจากตัณหา ทีนี้ความโกรธนะครับ มันมาอย่างไรครับ ความอยากมันแน่แล้วมันคู่กับตัณหาแน่ฮะ ถ้าเราไม่มีตังอยากได้อย่างเงี้ยมันก็เราก็เป็นทุกข์กัน ผู้ชายหล่อผู้หญิงสวยเราอยากแต่งงานแต่งไม่ได้แล้วก็เป็นทุกข์ ทีนี้โทสะเนี่ย มันเกิดยังไงพี่ครับ พระองค์บอกเอาความอยากอย่างเดียว จะไปเกิดโทสะได้ไงฮะ
ความโลภก็ดี รักโลภโกรธหลงก็ตามที มันก็เป็นอารมณ์ ที่เกิดมาจาก เหตุที่เรามาเจอความทุกข์ ถ้าดินแดนนี้ไม่มีเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์รักโลภโกรธหลงมันจะเกิดขึ้นกับเราที่ไหน แต่เราพูดอย่างที่เราเข้าใจกันว่า ดินแดนทั้งสามแดนคือภพทั้งสาม มีตัณหาเป็นเจ้าเรือน แต่นิพพานไม่มีตัณหาเป็นเจ้าเรือน
ใช่เข้าใจ
งั้นเวลาเราจิตเราไปอยู่ที่พระนิพพาน รักโลภโกรธหลงยังไงมันก็ไม่เกิดเพราะที่นั่นมันไม่มีเรื่องที่ทำให้เราเกิดตัณหา แต่ถ้าภพทั้งสามในโลกมนุษย์ก็ดีเทวโลกพรหมโลกก็ดี มันเป็นที่ที่ทำให้เราเกิดตัณหา มันก็เลยทำให้ใจเรา มีความทุกข์เกิดขึ้นมา พอมันทุกข์ขึ้นมาปั๊บ มันก็จะมาจากอะไรอ่ะ มาจากความรักบ้างความโลภบ้าง ความโกรธบ้างความหลงบ้าง อาการอย่างนี้ มันเป็นอารมณ์ที่แสดงออกมา เมื่อภาวะตัณหาเกิดบ้างเมื่อวิภาวะตัณหาเกิดบ้างในภพนั้นๆนั้นภพทั้งสาม ถ้ามันยังมีทั้งตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา เรา ไปอยู่ที่ใดที่มีสิ่งนี้ปรากฏเราก็ต้องมีเรื่อง ที่ต้องเกิดอารมณ์ทั้งสามประการและสี่ประการ รักโลภโกรธหลงมันต้องเกิด ในไออารมณ์พวกนี้ ถ้าเราดับตัณหาปั๊บมันถึงดับไปด้วย ถ้าตัณหามันยังไม่ดับ ความรักโลภโกรธหลงก็ยังตามมาเป็นธรรมดา อาการจะบอกว่า ถ้าความ ความโกรธมันจะเกิดยังไงในเมื่อมัน มันมาจากตัณหาและความโกรธมันจะเกิดยังไง
ครับ
ความหลงมันจะเกิดยังไงเพื่อมันมาจากตัณหา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นความรักความโลภเขาบอกว่าอารมณ์พอเห็น เพราะว่าเราอยากได้ ก็ความไม่อยากได้ล่ะน้องนะ ไม่อยากให้สามี พูดวาจาไม่เพราะไม่อยากให้สามี หนีไปเที่ยวคนเดียว ไม่อยากให้สามีใช้เงินเปลือง ไม่อยากให้สามีไปไกลจากตัวเรา ไม่อยากให้สามีเราแก่ ไม่อยากให้สามีเราเป็นคนเจ้าชู้ โอ้เยอะ ถามมันดู ว่าภาวะตัณหามันเยอะขนาดไหน แล้วถ้ามันไม่เป็นตามที่ใจเราคิดของเราอย่างนั้นล่ะ เราก็ต้องโกรธถ้าโกรธก็โกรธสามีเรา แกทำไมเป็นอย่างนั้นนะแกทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเอาโกรธแล้วเกิดแล้วเกิดความโกรธแล้วไหม เอาเกิดแล้วนี่ยกตัวอย่างง่ายๆ
แต่ให้เรื่องความสุขเรามีแน่ ความทุกข์ มีแน่
อืม
ที่ถึงพี่พูดเข้าใจแล้วนะ
อ่า
ทีนี้ก็ เปลี่ยนเรื่องใหม่เนี่ย อันนี้ยุ่งยุ่งหน่อยพี่ครับ เกี่ยวกับพระโพธิสัตว์นะครับ พระโพธิสัตว์ที่เราก็ รู้ว่าท่าน ลูกท่านส่วนใหญ่จะไปชั้นดุสิตฮะ ทีนี้ท่าน อยู่ไปอยู่มา เอ๊ะ มันนานเหลือเกินลงมาเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ดีๆลงมาได้ไหมครับ ตามที่ท่านปรารถนาของท่านอะ
อยู่ดีๆก็ลงมาได้
คือ คือคือสรุปแล้วพระโพธิสัตว์เนี่ยที่จะลงมาเนี่ยเฉพาะจุติที่จะเป็นพระเจ้าอย่างเดียวใช่ไหมหรือลงด้วยเหตุอื่นไม่มีใช่ไหมครับ
พระผู้ประเสริฐ ขนาดนี้ปัญญาของพระองค์ เกินกว่าปัญญาของเราไม่รู้แต่กี่เท่าเท่าตัว
ครับ
จะทรงตัดสินใจ เลือกทำความดีในคราวใดก็ทรงต้องตรวจดูแล้วว่า มันเหมาะสม เกิดแล้วมันต้องมีประโยชน์ในการที่มันจะอุบัติมาเกิด
ครับ
ปฏิโลเสมันก็ต้องมี
ครับ
สถานที่นั่นนะ
ครับ
มาตาปิตามาตาปิตาก็ต้องมี ว่าเราจะเกิดกับพ่อแม่คนไหน เกิดมาได้เป็นดินแดนที่ ที่ทำให้ความตั้งใจของเราสมบูรณ์ไหม คือมีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นหรือเปล่า มันก็ต้องมีในดินแดนนั้นๆ เกิดที่นั่นมีบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับเราหรือเปล่า มันก็ต้องดูลงนะ จนฝ่ามันจะมีทุกนี้ทุกอย่างมันครบถ้วนดีแล้ว จึงตัดสินใจไปเกิด อ้าวปฏิโลปฏิโลเสหมายว่าสถานที่ ที่เราจะไปเกิดอาตอนนี้ดี แต่บิดามารดาของเรายังไม่มาเกิด ก็ไม่ใช่สถานที่จะควรเกิดตอนนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะอาต้องคิดลงนะต้องคิด
สรุปแล้วที่จะมาจริงๆเนี่ยต้องเป็น ห้าอย่างที่พี่พูดทุกครั้งเลยใช่ไหมถ้าไม่พร้อมห้าอย่างลงมาไม่ได้เป็นธรรมเนียมเลยใช่ไหม
เป็นธรรมเนียมของพระโพธิสัตว์ที่บารมีสูงแล้วนะ
ครับ
ถ้าบารมีต้องเริ่มต้นไม่เกี่ยงงอนเท่านั้นแหละ
อ๋อมันมีต้นต้นลงมาได้นะฮะ
เอาได้ อยากตัวเดียว ก็ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตนี่ ดุสิตต้องเป็นบารมีเข้มแล้วนะ
อ่าเข้าใจแล้วถ้าดุสิตเนี่ย
อ่า
มันลงมาเล่นๆไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้หรอกนะ
โอ้ต้องมีเหตุ
ต้องบารมีเข้มแล้ว
ครับ
จึงจะไปอยู่ชั้นดุสิต ดังนั้นก็เสียพระเสก็เป็นเทวดาเป็นพรหม ก็แล้วแต่
ทีนี้ ทีนี้บางพวกอย่างพระเจ้าเนี่ยพระโสดาบันยังไปอยู่ชั้นดุสิตได้นี่ก็ลงมาได้ใช่ไหมฮะ แต่บารมีไม่เข้มก็ลงมาได้ไหมแต่นี่เราไม่ได้ไปพูดพระโพธิสัตว์นะฮะ ก็ลงมาได้ใช่ไหมฮะ
ก็ได้ครับหลวงนะเพราะท่านท่านก็ต้องพิจารณา ท่านมีความสมบูรณ์อย่างนี้แล้วท่านจะลงไป ตรงไหนล่ะลงไปในที่ที่พระเจ้าไม่อุบัติเกิดขึ้น ลงไปแล้วไม่มีความสมบูรณ์อะไรเลย ลงไปทำไมหลวงนะ มันเห็นทุกข์แล้วนี่ อยู่บนนี้มันยังพ้นทุกข์ ต่ออีกหน่อยก็เป็นอรหันต์ก็ได้นี่ ทำไมจะต้องลงไปทำไมล่ะ ทุกเรื่องก็ต้องมีเหตุผลที่ท่านได้พิจารณาถึงสถานที่เหมาะสมแล้วบุคคลที่เกิด ในที่ที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกแล้วก็ทำให้ท่านสามารถทำตามที่ใจของท่านต้องการคือได้ไปถวายทาน ได้ฟังธรรมเป็นอรหันต์ ได้ทุกอย่างที่ไม่มีเรื่องที่ถูกเบียดเบียน กับคนหมายว่าว่าบุญในสมัยนั้นต้องมากพอ แก่ก็ไม่แก่ง่าย ตายก็ตายง่าย คือหมดอายุขัยถึงจะตายแค่เหนื่อยๆหน่อยก็ตาย ไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไรตายหมายว่าความสมบูรณ์ในศีลห้ากรรมบทสิบ มันสมบูรณ์ดี เวลาพระโสดาบันอยากจะสมมติท่านอยากจะเกิดนะ
ครับ
ท่านก็ต้องใคร่ครวญก่อนว่าที่นั่นสมบูรณ์ดีไหม มีความพรั่งพร้อมหรือเปล่า แต่ว่าความเป็นพระโสดาบันทุกคนเนี่ย มันก็ยังมีความอยาก คืออยากอะไร อยากทำบุญ ถูกไหมหรอกนะเอาใจใจพอใจทำบุญเนี่ยเต็มอัตรา ใจพอใจที่จะได้ถวายทาน ในเขตพระพุทธศาสนาก็เต็มที่ ถ้าคิดว่าการไปจุติของท่านแล้วมันได้ทุกอย่างสมบูรณ์ได้ถึงความเป็นอรหันต์ก็ได้ ได้ทำให้ใจของท่านเติมเต็มที่ อยากจะช่วยงานพระศาสนาอยากจะทำบุญที่ท่านอยากทำก็ได้ ทำแล้วก็ไม่มีเรื่อง คอยกังวลต่อชีวิตเลยคือไม่ลำบากไม่ยากจน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีคนทุ ทุศีลประทุษร้าย ไม่มีสิ่งใดมากวนใจท่านเกิดแล้วก็มีทุกคนก็รักกันเมตตากันสมบูรณ์ดี ไม่อยากที่คนก็ชอบจะไปเกิดสมัยพระศรีอริยเมตไตรอย่างนี้ นั้นคนสมัยนั้นก็จะเป็นคนมีศีลห้ากรรมบทสิบดี จึงจะไปเกิดสมัยพระองค์ได้ นะถ้าเราเป็นพระโสดาบันนี่ว่าเอ๊ะลงไปหน่อยก็ดีเหมือนกันว่าเพราะมัน มันไม่หนักอะไรนี่ว่าแก่ก็ไม่แก่ ลาภสักการะก็มีเยอะแยะสบายดีว่ะแป๊บเดียวแล้วก็ได้ ได้ได้ทำในสิ่งที่เองอยากทำด้วย ได้จบในสิ่งที่เองอยากจบก็เป็นอรหันต์ด้วย ได้เพราะชีวิตในชาติก่อนๆเราอาจจะไม่สมบูรณ์ในเรื่องที่เราถวายทานที่มีทั้งพระอรหันต์จำนวนเป็นเป็นแสนเป็นล้าน ไม่ได้ฟังธรรมเห็นพระพุทธเจ้าแบบเนื้อเนื้อเนื้อเต็มเต็มอย่างเงี้ย แล้วเราก็ได้ฟังธรรมจากพระองค์เลย เราก็มีความสุขมาก ก็แล้วแต่ได้หรอกนะแล้วแต่ใจจะชอบ แต่ถ้าคิดอยากจะเกิดอยากจะเกิดธรรมดาไม่ใช่แล้ว ต้อง พิจารณาดีแล้ว
ทีนี้ผมก็ลืมถามพระโพธิสัตว์ที่เราพูดกันเสร็จแล้วนะแต่ว่ายังถามอีกอย่าง พระโพธิสัตว์เอ๊ะอยู่ดีๆเนี่ย ที่เราลงมาเนี่ยจะต้องมีห้าอย่างครบถ้าไม่ครบก็ยังมาไม่ได้ แต่นี่เผอิญพระโพธิสัตว์อะ แค่แค่ว่า ท่านเบื่อท่านอยากจะลาพุทธภูมิเนี่ย ได้ไหมครับจากดุสิตลงมาเป็นมนุษย์เลยเนี่ย ไม่เป็นพระเจ้าต่อไปได้ไหมครับ
คือไม่ต้องลงก็ได้นะ ถ้าจะเบื่อปณิพานก็ไปได้เลย เต็มแล้ว
ก็มามาทำต่อที่
ได้เลยได้เลย
พอได้เลย
ได้
แต่ก็อาจจะจะน้อยหรือเราก็ไม่ทราบนะว่าที่จะลงมา
ถ้า พระโสดาเออพระ
โพธิสัตว์
โพธิสัตว์บารมีเต็มแล้วเนี่ย
ไม่
แค่ขยับใจนิดเดียวก็จบแล้ว ไม่อย่างหลวงพ่อตากที่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง
แต่ว่ามีไหมฮะที่ว่าอยู่ดีๆจะเป็นพระเจ้าต่อไปเนี่ยตัดสินใจมาเป็น พระอรหันต์มาข้างล่างแล้วก็มาจบเป็นมนุษย์เลย
ก็มีเหมือนกันนะ
อ๋อ
อย่างสมัยพระองค์องค์ปัจจุบันเนี่ย ก็มีหลวงพ่อมหากัจจายนะ ท่านก็บารมีเต็ม ก็ลงมาเกิด
อ๋อ
เออมาเกิด
มากันใช่ไหม
ใกล้เต็มแล้วลงมาเกิด นั้น ความสมบูรณ์ของท่านจึงคล้ายพระพุทธเจ้าทั้งสติปัญญาทั้งรูปร่างหน้าตา
ครับ
ใช่ไหมนะอย่างนี้เป็นต้น
ทีนี้อย่างเนี้ยหลวงพ่อเนี่ยเอาพูดใจจริงไง จากเป็นเนน หลวงพ่อเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย เนนปุ๊บ หลวงพ่อไม่ได้ไปอยู่ดุสิตเลยไปอยู่เป็นพรหมฮะ
ก็แล้วแต่ชอบ
แล้วแล้วทำ
แต่ว่าสิทธิเข้าได้ไง
อ๋อเข้าได้ใช่ไหม
อ่าสิทธิมีแต่ว่าไม่ชอบ
แล้วทำไมทำไม ทำไมไม่ไม่ไม่ไปอยู่ดุสิตแล้วกลับลงมาใหม่เงี้ย
มันไม่สนุก
อ๋อไม่สนุกนะ
ผมว่างั้นไม่สนุก เพราะว่าดุสิตมันก็มีนางฟ้า ไม่สนุก
ต้อง
ท่านกลัวเดี๋ยว ไปอยู่ตรงนั้นแล้วถ้าแม่ศรีจะงอน
เอ๊ะ
ตัดใจยากเพราะว่า คนที่ท่านรักเยอะ คือเมียเยอะว่างั้นเถอะ ไปอยู่พรหมโลกดีกว่าทุกคนจะได้คิดเท่าๆกัน อ๋อคนที่เรารักเสวยความสุขบนแดนพรหม แต่ถ้าคนที่เรารักไปอยู่ดุสิตแหมมันเฉพาะคนที่ดุสิตเท่านั้นที่เข้าได้ที่อยู่ข้างนอกก็เข้าไปไม่ได้ซะด้วย ใช่ไหมล่ะหลวงพ่อท่านไม่มีเรื่องลำเอียงไม่มีให้เสมอกัน เมียกี่คนให้เท่ากันหมด วันนี้ของเธอนะวันนั้นของเธอนะ วันนี้ของเธอนะให้เฉลี่ยเท่ากันหมด ไม่มีเรื่องที่ ลำเอียงกับใครเลย เมตตาชั้นสูงคงที่คงวา
แต่มีคนให้ความเห็นพี่ว่า ถ้าพระโพธิสัตว์อย่างของพ่อเนี่ยขึ้นลงก็ลงมาทำบุญเยอะ ว่า ประเทศไทย ไม่ได้นะจะต้องลงไปเกิดแล้ว ทุกข์ร้อนแล้ว ที่หลวงพ่อมาอย่างนี้เพราะว่า ถ้าไปอยู่ชั้นดุสิตจะอยู่นานมากพี่ครับเขาบอกนี่นะ ถ้าไปอยู่พรหมพับขึ้นลงขึ้นลงมาได้เร็ว เขาว่ามีเหตุผลอย่างเงี้ยถึงถึงไม่ไปดุสิตใช่ไหมครับ
ตอบแทนท่านไม่ได้หรอกนะ มันเรื่องมันเรื่องเฉพาะ อืมเป็นผมผมก็ไม่ไปอยู่ดุสิต ผมรำคาญนางฟ้า เราไม่ชอบ ไม่สงบ อยู่ข้างล่างก็กวนใจพอแล้ว ขึ้นข้างบนยังถูกกวนใจอีก อยู่ข้างบนแล้วก็สงบของเราสบาย เออเวลาอยากจุติแล้วก็จุติของเรามา กลับแล้วกลับไปพรหมโลกก็เสร็จเรื่องราวไป ลงมาข้างล่างจะว่าก็ว่ากันไปตามกรรม มันก็ หนาแน่นไปด้วยความ คับแค้นจิตใจและเหนื่อยหน่ายกับเรื่องอิสตรีแล้วไง อยากขึ้นไปโอ้โห ยังบานอาไทยเลย เป็นหมื่น หมอชอบอย่างนั้นไหมล่ะ